ปาเกกเปิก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 ปากปากปาเกกเปิก <laughs> ฟังจนร้องได้แล้วครับโอเคสวัสดีทุกคนด้วยนะครับนี่คือ Sprunki Retake นะครับถึงแม้ว่าเขาจะเป็น retake แต่ว่าเขาเป็น woman นั่นเอง <laughs> woman แปลว่ามนุษย์นั่นเองนะครับซึ่งครั้งก่อนเนี่ยคลิปตอนเช้าเนี่ยมีคนชอบแวนด้ากันเยอะมากนะครับแล้วก็ชอบเจ้าเกรด้วยแล้วก็ชอบเจ้านี่ แล้วก็ชอบเจ้าโอแวกด้วยที่เขาเป็นแฟนกันนะครับ แล้วมีตัวไหนบ้างนะที่คนชอบออสกายที่เขาบอกว่าเถียงกันอยู่ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย <laughs> นี่แกเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายกันแน่เนี่ย ประมาณนี้นะครับสำหรับตอนเช้าแล้วก็เราได้ดูเจ้า character เนี่ยเรียกได้ว่าเป็น normal หรือว่าตัวปกติไปหมดเรียบร้อยนะครับแล้วก็มีคนขอมาว่าอยากจะดูเจ้าตรงนี้บ้าง bonus character หรือว่าครู <laughs> คณิตศาสตร์สุดตึงนี่เองเป็นเกม horror ได้ยังไงใครรู้จักกันนะครับก็จะรู้กันดีนะครับว่าครูคนนี้เป็นครูที่แบบอยู่ในเกม horror <laughs> ใครคิดคำนวณไม่ถูกเนี่ยโดนตีวานแน่นอนใช่ครับเขายังอยู่ในเกมนี้ วัดมาได้ไงเนี่ย <laughs> เพียงแค่เรานะครับเปิดโหมด dark นิดนึง แล้วก็เปิด bonus character นะครับแดง <laughs> ไม่ใช่เพียงแค่มาเจ้า เขาชื่ออะไรนะบิลลี่บุลลี่โอ้ยคือผมไม่เคยเล่นแต่ผมเคยดูนะครับเมื่อนานมาแล้วเกมน่ากลัวมี Huggy Wuggy ด้วยนะครับแม้ว่าจะเป็นโซนิกร่าง EXE เดี๋ยวนะกาฟิลอ่ะเนี่ยอะไรเนี่ย <laughs> โอ้ไม่กี่เมา อ่ะโอเคไปดูหน่อยนะครับแต่ว่าก่อนจะไปนะครับรับไปก่อนนะครับร้าน Roblox ชื่อดังนะครับลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะฮะมาต่อคนอยากดูเนาะคนอยากดูเราเริ่มจากตัวไหนก่อนดีตัวที่ผมอยากดูที่สุดคือกาฟิล <laughs> กาฟิลจะเป็นยังไงไปอ๋อนี่กาฟิลจริงด้วย อ๋อ เสียงเขายังเป็นแบบ retake นะท่านผู้ชม อ๋อทำไมน่ากลัวเนี่ย <laughs> มาดูกันนะครับ ว่าเขาจะมีหน้าตายังไงบ้างอันนี้คือแบบ พูดคุยน่ากลัว มีหน้าตาหิวข้าว อันนี้หน้าตาหิวข้าวโซนิกร่าง EXE โอ้ โห <laughs> ผมชอบแฮะ เขาเท่มากเลยผู้ชม โอ้โห <laughs> โซนิกเป็นคนนะผู้ชมโอ้เท่เท่เท่ชอบมากชอบมาก เท่ครับเท่ครับ มาอีกตัวหนึ่งที่ผมรู้จักนะครับ Huggy Wuggy จาก Poppy Playtime อ๋อ โอ้โห นี่แกเป็นคนแล้วเหรอเนี่ยเจ้า Huggy Wuggy โอ้น่ารักนะ <laughs> แต่ว่าอย่าให้พี่แกเข้าร่าง dark นะเรียกได้ว่า ตายหมู่แน่นอน Poppy Playtime โอ้ ตัวนี้เคยเห็นใน YouTube นะครับ มีคนเขาเรียกว่ารีวิวเนื้อเรื่องกันเยอะมากแต่ว่าผมไม่เคยดูเนื้อเรื่องของเขานะ ใครที่รู้จักเขาดีเนี่ยคอมเมนต์กันได้นะครับพูดคุยกันได้เลยว่าเจ้าตัวนี้คือใครเขามีหน้าที่อะไรแล้วก็การ์ตูนเนี่ยสนุกหรือว่าแอนิเมชันที่อยู่เขาเรียกว่าเขาไปอยู่เนี่ยสนุกไหมนะครับแนะนำกันมาหน่อยนะฮะผมจะได้ไปดูบ้างนะครับ <laughs> โอ้แต่ว่าน่ารักเลยนะครับสวยสู้แวนด้าสิใครสวยกว่า อ่ะบวชกันครับแวนด้ากับคนนี้ <laughs> ชอบคนไหนมากกว่า ผมชอบโอเลนจบกันไป <laughs> จะได้ไม่มีศัตรูเอาเป็นว่านะครับคอมเมนต์ก็ได้นะครับว่าชอบใครมากกว่านะครับ ปักปักปักเก็กเบิร์กไว้ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แวนด้าหมดคิวแกแล้ว ตอนนี้ ถึงคิวตัวพิเศษ <laughs> ห้ามแย่งซีนนะครับแวนด้าตัวนี้คือตัวอะไรเนี่ยเป็นแมวดำเหรอเนี่ย <laughs> หน้าตาก็แอบน่ากลัวอยู่นะหน้าตายิ้มหรือเปิดตาโอ้ โอ้ <laughs> โอ้ โอ้เดี๋ยวยังไม่เข้าร่าง dark เนี่ย พี่แอบน่ากลัวแล้วนะ What โอ้โหคล้ายๆโซนิกแล้วท่านผู้ชมโซนิกก็ไม่ใช่ร่าง dark นะ แต่ว่ามีซอสมะเขือเทศออกจากตา <laughs> คอเบ้ซะด้วย Huggy Wuggy เจ้าตัวผู้หญิง เจ้าตัวน่ากลัว <laughs> น่ากลัวกว่าเพื่อนเลยทำไมใส่ไม่ได้น่ากลัวกว่าเพื่อนเลยโซนิกแต่ก็เจ้าตัวนี้ครับชื่อว่าบู อ๋อ โอ้โห เสียงจาก Boyfriend ใน Friday Night Funkin' นะท่านผู้ชมแต่ว่ารอบนี้ มาเป็นเจ้าบอย <laughs> อ่ะกาฟิลดูแล้วอันนี้โอริโอเนี่ย อ่ะมาหน่อย What <laughs> เดี๋ยว เขาคือตัวละครเดียวมาจากเรื่องเดียวเดี๋ยวตัวละครเดียวกันเลยหรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหม โอ้กินโอริโอด้วย <laughs> อ๋อโอริโอมาจากตรงนี้ พี่เขาตัวเดียวกันใช่ไหมท่านผู้ชมบอกผมหน่อยใช่สิเหมือนกันเป๊ะขนาดนี้ นี่ไงตรงหูเขานะท่านผู้ชม นี่ตรงหูเขามีเหมือนมีรอยอะไรสักอย่างนะแบบว่าเป็นรอยขาดคนนี้ก็มีครับท่านผู้ชมหรือว่าเป็นตัวเล็กกับตัวโต <laughs> อยู่ด้วยกันพี่กับน้องหรือเปล่า น่ารักดีนะครับ เรามาดูตัวต่อไปกันนะครับ ตัวนี้ดูเหมือนจะเป็นด้าน dark หรือเปล่าเนี่ยทำไมมันดูน่ากลัวโอ้ ใครเนี่ย เฮ้ย เสียงแปลกมาก ไม่เคยมีใน retake ท่านผู้ชมตัวนี้ โอ้ add เสียงใหม่เข้ามา เขาเป็นเสียงแบบนี้นะครับเหมือนกับการตีหม้อนะครับ ทำไมรู้สึกเหมือนเป็นเสียงอะไรมันจะเข้ากับคนอื่นได้ยังไงมิกกี้เมาส์ มาหน่อยมิกกี้เมาส์เนี่ยบอกไว้เลยว่าเขามีด้าน dark นะครับท่านผู้ชม ถือว่าค่อนข้างน่ากลัวนะตอนเด็กเนี่ย โอ้โหแสบหู <laughs> คล้ายๆนายอำเภอ นี่เข้ากันมาก <laughs> เข้ากันมาก เอ้ยมันโอ้โห combo โหดมาก <laughs> นายอำเภอท่านผู้ชมผมขอเอาเขาเข้ามาหน่อยแล้วกันนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่คอนเทนต์หลักนะครับเอาตัวพิเศษเข้ามาแต่เข้ากันเกินไป ตัวสุดท้ายนะครับทุกคนน่าจะรอกันนะครับเจ้าคุณครูไม้บรรทัดเฮอร์เลอร์ น่ากลัว บิลลี่หรือเปล่าชื่ออะไรนะ โอ้ใช่เสียงนี้แต่พี่ทำไมมีแค่ครั้งเดียว มีแค่นี้เหรอ <laughs> ปกติมันจะรัวกว่านี้นะ อ่ะ ลองดู เนี่ยมันจะอูโออูโอรัวๆแต่นี่ พูดครั้งเดียวเองโธ่ เขาใส่ไฟไม่ครบหรือเปล่าอ่ะ เราไปตัดสินกันด้าน dark ท่านผู้ชมนะครับว่าเป็นยังไงตัวรับประมาณนี้ขออนุญาตเอาตัวที่ผมชอบแล้วกันนะครับ ฮู้ ฮู้ประมาณนี้นะครับตัวที่ผมชอบนะฮะ ขอเอา <laughs> นี่ใครเนี่ย <laughs> เอามานิดนึงท่านผู้ชมเพราะว่ามันเข้ากันมากนะผมชอบ อ่ะประมาณนี้ท่านผู้ชมไปเดี๋ยวเรามารวมกันต่อท่านผู้ชมว่าเพลงจะเป็นยังไงสำหรับเจ้า character พิเศษ one two แต่ว่าพี่แกสองตัวที่แสบหูเหมือนกันนะ <laughs> เอาออกเลยแสบหูเกิน แล้วก็ใส่เจ้าตัวนี่เจ้าตัวคุกกี้ ว่าน ประมาณนี้นะครับสำหรับเฟสแรกอ๋อ ตัวที่น่ากลัวที่สุดก็คงจะให้เป็นเจ้าตัวนี้กับเจ้าโซนิกแล้วก็ตัวนี้นะครับ มาดูหน่อยนะครับร่าง dark เป็นไงป๊อปปี้เจ้า Huggy Wuggy ก็ด้วยนะครับไป พี่แก jump scare ท่านผู้ชมระวังนะครับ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 พูดย้ำอีก โอ้นี่น่าตรงนี้น่ากลัวมากไม่ชอบดูเขาเลย โอ้ยครั้งแรกตอนเช้าเนี่ยกลับไปดูได้นะครับยังไม่ดูหัวใจเกือบวายเถอะเรามาต่อกันดีกว่านะครับ Huggy Wuggy นะครับตัวแรกเป็นยังไงนะฮะ โอ้สมแล้วครับเฮ้ยอุ้ย โอ้ โอ้ <laughs> โอ้เสียงใหม่นะผู้ชมไม่ใช่เสียงจาก Retake โอ้เป็นเสียง Huggy Wuggy เลยครับอันนี้ ขอฟังหน่อย ใช่เลย ขอตัวที่ผมรู้จักก่อนนะ แต่ตัวที่ไม่รู้จักเดี๋ยวไว้ก่อนนะครับ <laughs> น่ากลัว กาฟิลโอ้ กาฟิลเขาก็คิดได้เนาะว่ามีด้าน dark จริงๆเขามี horror ของเขานะแบบว่าที่เป็นแบบมันมี horror อยู่นะผู้ชมเขาเลยเอากาฟิลมาได้มั้งเนี่ยน่ากลัวมาก <laughs> กรีดการเป็นกรีด มาสู้กันหน่อยมาสองตัวนี้ใครจะกรีดดังกว่าเสียงกรีดการดิ มากรีดพร้อมกัน <laughs> มันเสียงเดียวกันหรือเปล่าเนี่ยขอฟังอีกรอบสิกรีดการกรีดให้ฟังหน่อยสิมาแล้วครับ เสียง เฮ้ย ฮะอะไรอ่ะ <laughs> ซูเปอร์สตาร์เมื่อกี้ อ๋อมัน bug อ๋อมัน bug <laughs> หรือไม่ bug ท่านผู้ชมเก็บไว้ก่อนเผื่อเขาได้พูดอีกรอบนึง โอ้ก๊อปปี้กันเห็น เนี่ยไม่พูดแล้วแต่ว่าถ้า เมื่อไหร่จะพูดล่ะโอ้ยงง ไปตัวต่อไปดีกว่า Huggy Wuggy ทิ้งไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปที่ผมรู้จักนั่นคือเจ้า EXE นะครับโซนิก โอ้โหมีแต่อะไรน่ากลัว <laughs> โอ้ อันนี้เสียง original ท่านผู้ชมอันนี้ฟังเพราะอยู่ ต่อไปคือเจ้าโอ้มิกกี้เมาส์อันนี้น่ากลัวมาก one two three four five ใส่เข้าไปหน่อย one two one two ชับ โอ้ ออกก่อนเลย <laughs> เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห โอ้โห โอ้น่ากลัว <laughs> ตัวที่ผมรู้จักมาก่อน one two one two ที่ประมาณนี้ โอ้มาตัวที่ผมไม่รู้จักตัวแรกนะครับตัวนี้เลย โอ้เจ้าตัวนี้ในแอนิเมชันหรือว่าในการ์ตูนเขาเนี่ยมีร่าง dark ด้วยหรือเปล่าท่านผู้ชมอันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะครับคือสี่ตัวนี้คือผมรู้นะครับว่าเขามีด้าน dark คอมเมนต์กันได้เลยนะฮะพูดคุยหน่อยผมอยากรู้มากโอริโอ ตัวเล็กของเขานั่นเอง <laughs> หน้าตาแบบยิ้มแย้มอันนี้ก็น่ากลัวเหลือเกินเจ้าแมวอ่ะเป็นแมวหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เฮ้ยชอบ ขอดู น่ารัก <laughs> ถึงจะเป็นด้าน dark ก็น่ารักแค่ตัวนี้ <laughs> อันนี้ก็น่ารักนะผู้ชมคล้ายๆแวนด้าแบบฆาตกรนะผมชอบมากเลย นะครับ ตัวไปครับตัวนี้หน้ามือตามัว โอ้เจ้าตัวน่ากลัวเอาอีกแล้วนี่ใครเนี่ย <gasps> ตัวนี้ไม่รู้จักเลยครับ อีกตัวนี้ก็ไม่รู้จักนะเจ้าบูเนี่ย มา เฮ้ยคุ้นแฮะ มาจาก เขาเรียกว่าเกมหนึ่งที่ผมเคยเห็นนะครับแบนๆหรือเปล่า ใช่ไหมเจ้าบูเนี่ยแบนๆนี่ คือผมไม่เคยเล่นเกมเขาแต่ผมเคยดูซีรีส์เขาโอ้ ไอเนี้ยมีด้าน dark นะผู้ชมตัวไหนที่ผมไม่รู้จักบอกหน่อยนะครับว่ามีด้าน dark จริงหรือเปล่า นะครับอีกตัวหนึ่งนี่ที่รู้จักไม่ได้ดูเลยคุณครู นี่ เฮ้ยเสียงไม่ใช่อย่างนี้สิ เนี่ยเสียงไม่บรรทัดสิ อันนี้เสียงแบบ <laughs> เสียงปกติอะ โอ้นึกว่าจะแบบอูเอออูเออรัวๆไม่มีครับโธ่คุณครู โอ้โหคุณครูในเกมยังน่ากลัวกว่าอีก <laughs> อันนี้แบบหน้าบึ้ง โอเคประมาณนี้ท่านผู้ชมตัวที่รู้จักตัวที่รู้จักตัวที่รู้จัก ประมาณนี้นะครับ และที่เหลือก็คือไม่รู้จักนะฮะเดี๋ยวผมไม่ได้ตัวนี้อ่ะเนี่ยผมข้ามมาอีกแล้วเหรออ๋อ แป๊บหนึ่งครั้งก่อนมีคนบอกผมข้ามเกรย์ผมไม่ได้ข้ามนะครับแบบตอนท้ายเนี่ยผมก็มาเห็นแล้วว่าผมลืมเนาะแล้วก็ใส่ให้ดูแล้วแต่ก็ตัวนี้ผมลืมเมื่อกี้โอ้ เกือบไปแล้วโอ้โหแล้วดู เสียงเหมือนเจ้า Huggy Wuggy เลยนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เนี่ย อันนี้ก็ ไอ้ส่วนนี้ฟังหน่อย จุงจุงเลยก็เว้ง เข้าใจที่ผมพูดเลย <laughs> โอ้แต่ว่าเท่ครับ โอ้เท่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 ไม่น่าจะลืมตัวไหนแล้วนะครับโอ้เท่เท่ประมาณนี้โอ้แต่ละตัวตัวใหญ่ๆทั้งนั้น คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกัน <laughs> รู้จักเนื้อเรื่องตัวไหนอยากพูดคุยยังไงใต้คอมเมนต์ได้เลยนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะอ่านให้หมดเลยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับกินข้าวเย็นให้อร่อยนะฮะ โอ้เท่มากครับท่านผู้ชม See you Bob.